วันนี้ก็เป็นวันดีอีกวันหนึ่งนะที่เราได้มาทำบุญด้วยกันณ Fame Physical Clinic นะแล้วก็ White Tulip Cafe นะ ถือว่าอยู่ด้วยกันนะ ติดกันเลยนะ ก็เกิดความอบอุ่นกันเนาะทั้งร้านกาแฟ ทั้งร้านทั้งกายภาพนะ ถ้าเหนื่อยกินกาแฟเหนื่อยก็มานวดนะ ถ้านวดเหนื่อยแล้วหมดแรงก็ไปกินกาแฟนะ แล้วก็บรรยากาศก็ดี ร่มรื่นวันนี้ก็อากาศก็เป็นใจด้วยอากาศไม่ร้อนคราวที่แล้วมาจำได้ถ้านั่งอยู่ข้างหน้าร้อนเหงื่อโซกเลย แต่วันนี้พระก็เลยไม่เข้ามาเพราะพระเย็น พอได้ที่เย็นแล้วก็ไม่ค่อยอยากไปไหนนะ ถือว่าเราได้มาเจอกันนอกจากที่เราได้มาทำบุญให้ญาติผู้ล่วงลับไปแล้ว ญาติที่เคยเป็นพ่อเป็นแม่ปู่ย่าตายายอาม่าอากงที่เขาล่วงลับไปแล้ว ถ้าท่านได้เกิดแล้วก็ดีไปแต่ท่านถ้ายังไม่ได้เกิดขาดบุญไปหน่อยหนึ่ง ขาดไม่ได้มาก เราก็เป็นผู้เป็นลูกเป็นบุตรเป็นหลาน เราก็ทำบุญให้ อุทิศบุญให้ ท่านก็ได้รับบุญกุศลแล้วท่านก็จะไปเกิดได้ ถ้าเราเป็นลูกเป็นหลาน แล้วเราไม่อุทิศบุญให้ท่านท่านก็ไม่รู้จะไปเอาจากใครนะ ก็เหมือนมีชีวิตอยู่ถ้าเราเป็นลูกแล้วไม่เลี้ยงพ่อไม่เลี้ยงแม่ไม่ดูแลพ่อแม่ แล้วพ่อแม่จะพึ่งใครนะท่านเลยบอกว่าเมื่อแก่เฒ่าหวังเจ้าเฝ้ารับใช้ เมื่อป่วยไข้ก็หวังเจ้าเฝ้ารักษาเมื่อถึงคราววายชีวาหวังลูกยาสิตาปิดตาคลาสิ้นใจนะ ก็คือเมื่อท่านมีชีวิตอยู่นะก็อาศัยลูกอาศัยหลานที่ท่านเลี้ยงมาแหละคอยดูแลท่าน พอตอนที่ท่านเราเป็นเด็กท่านก็ดูแลเรา หาอาหารให้พาไปเรียนหนังสือ พอท่านอายุมากท่านก็เป็นเด็กเราก็ต้องดูแลท่านเหมือนกันนะคอยดูแลคอย หาอาหาร คอย take care ดูแลสิ่งต่างๆอาหารการกินเสื้อผ้าสนิมพาพรพาไปเล่นไปเที่ยวบ้าง ถือว่าเราได้แทนคุณที่ท่านได้ทำกับเรามา ได้หาอาหารให้เมื่อท่านล่วงลับไปแล้ว ท่านก็ยังหาอาหารกินไม่เองกินเองไม่ได้อีกนะถ้าท่านยังไม่ได้ไปเกิดนะขาดบุญอยู่บ้างท่านเราก็ต้องอุทิศบุญไปให้ เหมือนที่พระอันสวดนะ บางที่พระจะสวดว่าติโลกุเถสุติถันติสันทิสิงกาตะเกสุจะ ทาหาระภวาละอะไรติถันติอาคันตวานัสกังขลังนะหลวงพี่ก็ว่าไม่ค่อยถูก ไม่ได้สวดนานแล้วก็คือว่าท่านบอกว่า ญาติทั้งหลายที่เขามารอรับบุญนะ เขาจะมารอตาม หน้าต่างประตูบ้างเขาจะมารอตามทางสามแพร่งสี่แพร่ง มาที่เรือนเรานะ ประตูหน้าต่างรอมารับบุญจากเรา ถึงเวลานะ ถ้ารู้ว่าตรงไหนบ้านไหนจะทำบุญทำทานเขาก็จะมารอรับบุญจากเรา ยิ่งบ้านไหนทำบุญบ่อยๆเขาก็ยิ่งมา คนส่วนมากก็เลยชอบเอากระดูกอัฐินะไปไว้ที่วัด ข้างๆโบสถ์นะเพราะว่าอะไรเพราะพระสวดมนต์ทุกวันพระจะสวดมนต์เช้าสวดมนต์เย็น คิดในใจว่า พ่อแม่ปู่ย่าตายายของเราจะรับอานิสงส์ในการที่เราได้ทำบุญให้ด้วยได้ฟังบทสวดมนต์ด้วยพูดง่ายๆเราก็เลยนิยมเอากระดูก เอาอัฐิทั้งหลายไปไว้ที่ข้างๆอุโบสถ ข้างๆกำแพงรอบวัดนะเพื่อที่ว่าจะได้บุญกุศลจากพระท่านสวดมนต์ ได้ฟังเสียงสวดมนต์ด้วย แต่วันนี้เราก็ถือว่าเราได้มาทำบุญที่นี่ด้วย ยิ่งลูกอุทิศให้พ่อแม่ก็ได้เร็วขึ้นนะ ดีกว่าคนอื่นเขาเอาอุทิศนะเพราะลูกกับแม่กับพ่อแม่เป็นสายเลือดเดียวกันเวลาที่เรานึกถึงจะถึงเร็วมากกว่าคนอื่นนะ ก็สังเกตดูเวลาที่เรา ลูกนึกถึงเรานี่เราก็จะรู้สึกว่ามีใครคิดถึงเราหรือเราคิดถึงลูกลูกก็จะสัมผัสได้ถึงความรู้สึกที่ พ่อที่แม่มีต่อลูกลูกมีต่อแม่ เพราะว่าเราเป็นสายเลือดเดียวกัน เขาก็เลยนิยมให้ลูกๆนะบวชให้พ่อแม่ ทำไมไม่ให้คนอื่นเขาบวชให้ล่ะคนอื่นบวชให้มันก็ยังไม่คักใจเท่าลูกบวช คนอื่นบวชก็สาธุธรรมดานะแต่ถ้าลูกๆบวชให้จะรู้สึกเหมือนบวชเองเลยนะ หลายๆคนสังเกตดูเวลาบวชอย่างหลวงตาท่านมาบวชอายุ76ไม่มากเท่าไหร่อีก4ปีก็80พอดีหลวงตาก็มาบวชพอมาบวชปุ๊บไม่ใช่บวชคนเดียวนะลูกสาวก็เข้าวัด หลานบ้างลูกสาวบ้างเพื่อนบ้าง อย่างลูก เป็นพันเอกหญิงกรทิพย์ลูกเพื่อน เวลาบวชแล้วเหมือนลูกสาวบวชเองเลยนะเตรียมบริขาร เตรียมของบวชของถวายพระเตรียมทุกอย่างเหลือแต่ว่าจะห่มจีวรเองนะ ขนาดท่องหน้าลูกสาวยังท่องได้ก่อนพ่อเลย พอฟังพระทุกวันลูกสาวเริ่มจำได้แต่พ่อยังจำไม่ได้ด้วยความที่อายุมากก็ธรรมดา นี่คือว่านอกจากที่ว่า พ่อแม่ มาบวชคนที่อยู่ข้างๆมาบวชด้วยดังนั้นยิ่งเราเป็นพ่อแม่นะถ้าลูกชายบวชให้ลูกหลานบวชให้เราจะรู้สึกเลยว่าเราบวชเองเลยนะมันจะรู้สึกไปในตัวเลย พอหลวงพี่สังเกตโยมพ่อหลวงพี่ก็ไม่ได้เข้าวัดแต่พอหลวงพี่มาบวชโยมพ่อก็คิดถึงลูกจริงๆไม่ได้คิดถึงพระนะคิดถึงลูก แต่พอดีว่าพระอยู่ในร่างลูกในร่างของพระนะ ลูกเนี่ยเป็นร่างของพระในร่างของพระเหมือนผีสิงนะแต่นี่สิงในร่างพระนะ เขาก็เลยได้สองเด้งเนี่ยนึกถึงลูกด้วยแล้วก็ได้พระด้วย เอาไปเอามาพาเข้าวัดบ่อยๆบ่อยเข้าบ่อยเข้าก็เลย มีความเลื่อมใสในศรัทธาในพระศาสนา ได้ไปหาครูบาอาจารย์ที่วัดถ้ำเป็ดสกลนครหลวงปู่ก้านนะครับโยมพ่อแม่ก็เข้าไปวัดได้เพราะว่าอาศัยลูกนี่แหละเป็นคนจูงเข้าวัด ฉะนั้นดีมากๆนะที่เราทั้งหลายได้มาทำบุญให้กับผู้ที่มีพระคุณทั้งหลายเราเป็นลูกเราเป็นญาติเป็นพี่น้องกันเป็นเพื่อนกันแล้วนึกถึงกันสิ่งหนึ่งที่เราทำได้คือเราก็อุทิศบุญให้ เขาไม่ได้กินธาตุสีเหมือนเรานะแต่กินนามนะไม่ใช่รูปนะเราก็อุทิศบุญที่เรามาถวายอาหารสังฆทาน ต่างๆนานาแล้วก็อุทิศบุญให้บุญนี้ขอให้สำเร็จแก่คนนั้นคนนี้ขอให้มีเสื้อผ้าสนิมพาพรอาหารสมบูรณ์บริบูรณ์ทุกๆประการหามีทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์หามีสุขแล้วก็ขอให้มีสุขยิ่งขึ้นไปแล้วก็อธิษฐานให้นึกถึงหน้าท่านแล้วก็อธิษฐานให้ ท่านก็จะมีความสุขนะเวลาท่านมารอรับบุญนะ แล้วท่านก็จะมีความสุขแล้วก็อวยพรให้เราให้เราเจริญรุ่งเรือง แต่ตรงข้ามกันถ้าเรามาท่านมารอรับบุญแล้วเรา ไม่ให้ ก็คิดเอาถ้าเราเดินออกนอกบ้านแล้วคนมาขอข้าวเรา แล้วเราไม่ให้อะไรอะไรจะเกิดขึ้นเขาก็ด่าว่าเรา อันนี้คนด่านะแต่ตายไปเสร็จเป็นผีก็มาด่าเราเหมือนเดิมนะ อันนั้นถ้าเราพอแบ่งปันพอให้เราก็แบ่งปันเราก็ให้ไปเราก็ไม่ได้ เสียหายหรือว่าไม่ทรัพย์สมบัติก็ไม่ได้พอกมากหรอกเราทำเป็นก็เป็นผู้ได้เองนะเพราะท้ายสุดชีวิตนี้สมบัติทั้งปวงที่เราทำมาร้าน White Tulip Cafe ก็ดี Fame Physio Clinic ก็ดีสุดท้ายก็อยู่ในโลกใบนี้เอาไปไม่ได้นะ ท่านเลยบอกว่า ยศและลาภหาไปไม่ได้แน่เหลือเพียงแต่ต้นทุนบุญกุศลทรัพย์สมบัติทิ้งไว้ให้ปวงชนร่างของตนเขาก็เอาไปเผาไฟเมื่อเจ้ามามีอะไรมาด้วยเจ้าใยมัวเมาโลภมากทำบาปใหญ่เมื่อเจ้ามาเจ้าก็ไม่มีอะไรเจ้าก็ไปมือเปล่าเหมือนเจ้ามาควรเร่งสร้างกรรมดีหนีกรรมชั่วไม่พาตัวพาใจใฝ่ตัณหามันเจริญศีลสมาธิและปัญญาเปรมปรีดาคืนวันสุขสันติจริงนะ ทีนี้ต่อไปเราจะได้เตรียมที่กรวดน้ำนะเราจะรับพรนะ ข้างหลังบอกนะจะได้กรวดน้ำอุทิศให้บุญให้นะ แล้วก็จะถวายอาหารพระต่อเนาะ
ยะถาวาริวะหาปูราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะโตทินังเปตานังปะกปติ อิทิตังวัชิตังตุมหังกิปะเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนาราโสยถามณิโชติราโสยถา
สัพพิติโยวิวัชชันโตสัมภโรโควินัสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีดีคายุโกภวะ
สัพ
พิติโยวิวัชชันโตสัมภโรโควินัสตุ มาเตภวัตวันตรายโย
สุขี
คายุโกภวะ
สัพ
พิติโยวิวัชชันโตสัมภโรโควินัสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีดีคายุโกภวะ อาภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง บาลัง
โสวัตระโท
สุขิโตวิรุณโหพุทธศาสเน อาโรโคสุขิโตโหหิสหสัมเวหิยาติพี อันทลัทธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเน อาโรคาสุขิตาโหหิสหสัมเบหิยาติภี
เต
อัทลัทธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเน อาโรคาสุขิตาโห
ตา
สหสัมเบหิยาติภี
รัตนัตยานุภาเวนะ
รัตนตยเตชะสา ด้วยคาโลคาพยาเวลา
โสภาจานุ
จุปัทวา อาเนกาอันตรายาปีวินาสันตุอเสสโต ชัยยสิทธิธนังลาพังโสทิภาคยังสุขังบาลัง สิริอายุจวันโนจาโภคังวุฒิจยสวา สัตตวัสสะจะอายุจายชีวสิทธิภวันตุเต ภาวันตุสาพมังคารังราคันตุสาพเดวตา สามพามุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวันตุสาพมังคารังราคันตุสาพเดวตา สามบามานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวันตุสาพมังคารังราคันตุสาพเดวตา สามบาสังฆา นุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต
ยานโน